ครับ เกิดเหตุนะครับ รถชนกันนะครับ โอ้ ท้ายรถเก๋งครับ ยับเยินเลยครับ น่าจะมาไวเติบนะครับ คิดว่า ตอนนี้รถพยาบาลมาแล้วครับ ตำรวจกำลังมาครับ นี่ครับ กำลังเคลียร์กันแล้วครับ อยู่บ้านนิคมนะครับ สี่แยกไปบ้านนิคมนะครับ เนี่ยครับ จุดนี้ มีร้านค้าอยู่ด้วยครับ ชนนี่ครับ เหตุเกิดที่สี่แยกพอดีนะครับ สี่แยกตรงนี้ไม่มีไฟจราจรนะครับ ถนน อากาศร้อน โอ้ เบื้องต้น รถมอไซค์ยับเยินครับ กล้องคือหมุนแนวนี้วะ ฮ้อนบ่ ครับ เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับ เดี๋ยวไปส่งงานก่อนครับ